ถ้าสร้างชีวิตและชุมชนแห่งบุญได้ ก็กู้ชีพสังคมไทยสำเร็จ สังคมไทยบอบช้ำมามากแล้ว อยู่ร่วมกับเขาในโลก ก็ถูกจัดเป็นสังคมที่ยังไม่ได้พัฒนา เพียงแต่เรียกให้ไพเราะหน่อยว่ากำลังพัฒนา และการพัฒนานั้นก็ถูกอิทธิพลภายนอกมากำหนดครอบงำหรือชี้นำจำกัดทางเดิน พึ่งตัวเองไม่ได้ ไม่มีความเป็นตัวของตัวเองได้จริง ยิ่งกว่านั้นภายในสังคมของตน นอกจากความเสื่อมโทรมทางกายภาพแล้ว ก็มีความเสื่อมโทรมทั้งด้านศีล ด้านจิตใจ และด้านปัญญา เพียงการทำร้ายกันอย่างหยาบระดับศีลที่เป็นเรื่องเฉพาะหน้า เช่น ความไม่ปลอดภัยต่อชีวิต ร่างกายและทรัพย์สิน อาชญากรรมหลากหลาย โดยเฉพาะขบวนการชั่วร้ายทางเพศและสิ่งเสพติด สังคมไทยก็เปลี้ยอยู่แล้ว สภาพชีวิตและวิถีของสังคมที่บีบรัดและเป็นอยู่อย่างผิดๆ ก็ทำให้คนมีจิตใจคับเครียด เหงา ว้าเหว่ มีทุกข์ทางจิตมาก ในสภาพเช่นนี้ แทนที่จะแก้ไขปัญหาด้วยวิธีที่แสดงถึงความสามารถทางจิตใจและทางปัญญา ก็มัวแต่ทำร้ายกันเอง และทำร้ายตัวเอง ก่อความกระปรกกระเปรี้ยทางนามธรรมที่ละเอียดลึกซึ้งทางจิตใจและทางปัญญา ที่จะมีผลกว้างไกลไว้ทำลายสังคมในระยะยาว สภาพซบเซา ขลาดเขลาอ่อนแอ ฟ้องตัวเองอยู่ทั่วทุกหนแห่ง ทั้งค่านิยมเสพบริโภค ความมัวเมาอยู่กับอบายมุข การพึ่งยากล่อมสิ่งเสพติด แม้แต่ในทางจิตใจ ความลุ่มหลงหมกมุ่นกับสิ่งวิเศษอัศจรรย์ การหวังพึ่งพาอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ รออำนาจดลบันดาล การติดจมอยู่ในประสบการณ์ทางจิตที่ทำให้เพลินประมาท และการใช้ข่าวสารข้อมูลล่อหลอกประชาชนเป็นเหยื่อ เพื่อผลประโยชน์ ถ้าสังคมจมอยู่ในความประมาท และขาดความเข้มแข็งทางปัญญา จะฟื้นตัวได้ยาก ไม่ต้องพูดถึงว่าจะออกไปช่วยแก้ปัญหาของโลกที่กำลังรุ่มร้อนด้วยปัญหานานา มีแต่จะจมลึกลงไปในหล่มที่พาตัวตกลงไปเอง ถ้าจะฟื้นฟูกู้สังคมไทย จะมัวแก้ปัญหาแค่ภายนอก ทางกายและทางสังคม รวมทั้งเศรษฐกิจและการเมืองเท่านั้นไม่พอ และจะแก้ไม่สำเร็จด้วย เพราะสาเหตุแท้อยู่ลึกลงไปที่ในจิตใจและปัญญา แต่จะต้องย้ำถึงการแก้ปัญหาที่จิตใจ อย่างประสานไปด้วยกันกับปัญญา ไม่ฉะนั้นก็จะไปติดกับของการกล่อมใจที่สยบปัญญา การจะต้องกำหนดให้ชัดว่า สมุฏฐานของปัญหาอยู่ที่ความอ่อนแอทั้งทางจิตใจและทางปัญญา จึงจะต้องสร้างจิตใจและปัญญาที่มีคุณภาพขึ้นมาเป็นฐานของชีวิตและสังคม และสร้างสังคมขึ้นมาจากพื้นฐานคือชีวิตและชุมชน ทุกคนและทุกฝ่ายในชุมชนทั้งฝ่ายบ้านและฝ่ายวัดจะต้องพิสูจน์ความเข้มแข็งและความเก่งกล้าสามารถด้วยความเจริญในบุญ คือจะต้องให้ชีวิตและชุมชนเจริญงอกงามขึ้นในทานศีลภาวนาและให้ความเจริญในทานศีลภาวนานั้นเป็นเครื่องพิสูจน์ความเข้มแข็งของชีวิตและชุมชน ขอให้ดูคติจากเรื่องการทำบุญของกลุ่มเพื่อนมฆมานพ เริ่มต้นก็มาร่วมแรงร่วมใจและร่วมมือกันสร้างสรรค์สิ่งจำเป็นพื้นฐานสำหรับความเป็นอยู่ร่วมกัน และจัดสรรสภาพแวดล้อมของกลางให้เป็นสัปปายะที่ทุกคนและทุกบ้านจะมีชีวิตที่ดี พร้อมกันนั้นชุมชนจะต้องพิสูจน์ความเข้มแข็งขั้นสำคัญคือความสามารถที่จะตั้งอยู่ในศีลห้าและภาวะปลอดจากอบายมุขโดยเฉพาะสุรายาเมาสิ่งเสพติด ควบคู่ไปด้วยกันกับความขยันหมั่นเพียรในการประกอบสัมมาชีพ เมื่ออยู่กันเรียบร้อยอย่างนี้หากใครมีปัญหาเพื่อนร่วมชุมชนก็มาเจือจานอุดหนุน สภาพทั้งหมดนี้จะมั่นคงก็ด้วยภาวนา ทั้งด้านการพัฒนาจิตใจและพัฒนาปัญญา ซึ่งฝ่ายวัดจะต้องไม่ประมาทในหน้าที่อยู่เสมอโดยหมั่นบำรุงจิตใจและให้ปัญญาแก่ประชาชนด้วยธรรมทานอย่างที่เรียกปัจจุบันว่าการศึกษานอกโรงเรียน แน่นอนว่าการที่พระสงฆ์จะทำหน้าที่นี้ได้ทางฝ่ายวัดก็จะต้องใส่ใจและขวนขวายในการศึกษาปฏิบัติพระธรรมวินัยรวมทั้งรู้จักหาความรู้ที่เกี่ยวข้อง ถ้าทำได้ในทานศีลภาวนาเพียงที่ว่ามานี้ ก็พูดได้ว่าชีวิตและชุมชนนั้นเจริญในบุญ แต่ถ้าสภาพอย่างนี้ไม่เกิดขึ้นในชุมชน แม้ว่าที่วัดจะมีผู้มาถวายทานบริจาคเงินทำบุญสร้างโน่นนี่มากมายก็มีความหมายน้อยเหลือเกิน กลับจะเป็นภาพล่อใจให้ตกอยู่ในความประมาทเพราะเป็นเพียงสภาพเสวยวิบากแห่งผลบุญเก่าหรือพูดสั้นๆว่ากินบุญเก่าที่จะไม่ยั่งยืน ถึงเวลาที่จะต้องตื่นตัวขึ้นมาฟื้นจากสภาพเสวยบุญเก่ากลับขึ้นมาเริ่มต้นเข้าสู่ยุคสร้างบุญกันใหม่ ผู้จะเริ่มต้นยุคใหม่นั้น เหมือนคนว่ายน้ำทวนกระแส จะต้องมีความเข้มแข็งเป็นพิเศษและสำหรับสังคมไทยเวลานี้ความเข้มแข็งนั้นต้องยิ่งทวีคูณ เพราะคนของเราโดยทั่วไปได้ปล่อยตัวไหลไปตามกระแสค่านิยมทั้งทางเศรษฐกิจและทางสังคมที่หล่อหลอมจนกลายเป็นผู้มีสภาพจิตที่อ่อนแอไปโดยไม่รู้ตัว แม้แต่ในทางวัตถุทางเทคโนโลยีและทางวิชาการก็แสดงสภาพจิตและปัญญาที่อ่อนแอออกมา ดังปรากฏชัดว่าเป็นนักบริโภคไม่เป็นนักผลิตเป็นนักเสพไม่เป็นนักสร้างสรรค์เป็นผู้คอยรับคอยตามไม่เป็นผู้นำและไม่เป็นผู้ให้ เป็นผู้ขอ นักรอรับ ชอบหวังพึ่งรอผลดลบันดาลคอยอำนาจวิเศษอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์บันดาลให้ ตลอดจนหวังลาภลอยอยากรวยทางลัดไม่หวังผลจากการกระทำไม่ขวนขวายที่จะฝึกศึกษาพัฒนาตนขึ้นไปให้รู้และทำให้ได้ เพื่อทำการให้สำเร็จด้วยความเพียรพยายามและสติปัญญาของตน ความเป็นนักขอนักรอรับนักตามและหวังพึ่งรออำนาจภายนอกมาทำให้นี้ กำลังฝังลึกลงไปในสภาพจิตของคนไทยจนกลายเป็นวาสนาที่ขับเคลื่อนพฤติกรรมของตนอย่างไม่รู้ตัว จึงเป็นภัยภายในร้ายแรงที่จะต้องรีบแก้ไข การแก้ไขย่อมทำได้คือต้องตื่นตัวและสร้างความเข้มแข็งขึ้นมา และความเข้มแข็งนั้นสร้างได้ด้วยการศึกษาบุญหรือเจริญขึ้นในบุญอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้ ชาวบ้านจะต้องลุกขึ้นมาร่วมกันสร้างชีวิตและชุมชนของตนให้เข้มแข็งด้วยบุญกิริยา แบบกลุ่มเพื่อนมัคคมานพที่กล่าวแล้ว ในการนี้ข้อที่ต้องย้ำพิเศษเพื่อตั้งหลักขึ้นมาท่ามกลางกระแสที่พาให้อ่อนแอคอยจะขอจะรอรับจะตามจะหวังพึ่งจะคอยอำนาจดลบันดาลให้นี้ก็คือในการฝึกด้านภาวนาที่สำคัญจะต้องตั้งจิตมุ่งมั่นที่จะผันตัวขึ้นเป็นผู้ให้ให้จงได้ แม้ว่าเวลานี้เราจะยังไม่แข็งพอยังต้องพึ่งต้องรับแต่เราจะไม่ยอมเพลิดเพลินอยู่ในสภาพอย่างนี้ เมื่อใดชุมชนไทยพึ่งตัวได้และกลายเป็นผู้ให้ก็สามารถเป็นที่พึ่งแก่ผู้อื่นแล้วสังคมไทยก็จะมีศักยภาพที่จะก้าวออกไปร่วมกำหนดชะตากรรมของโลกโดยการแก้ปัญหาและสร้างเสริมสันติสุข การที่จะทำให้สำเร็จอย่างนี้ได้ นอกจากต้องมีจิตใจเข้มแข็งตั้งใจพึ่งตัวเองให้ได้และเป็นผู้ให้แล้วก็ต้องมีความเข้มแข็งทางปัญญาที่จะรู้สถานะของตนท่ามกลางสถานการณ์ของโลกรู้ทันเหตุปัจจัยทั้งหลายที่สัมพันธ์ส่งผลกระทบกับตน พร้อมทั้งรู้จักค้นหาและสร้างขึ้นมาในตัว ให้มีอะไรดีในภูมิปัญญาของตนที่จะให้แก่โลก ในสภาพและสถานการณ์ปัจจุบันอย่างที่กล่าวมา บุญกิริยาและการศึกษาบุญจะต้องเน้นที่จุดต่อไปนี้ หนึ่ง ชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจกันสร้างสรรค์ชีวิตและชุมชนของตนให้เข้มแข็งพึ่งตัวได้ ส สอง ตั้งจิตสำนึกในความเป็นผู้ให้ มุ่งมั่นที่จะผันตัวขึ้นเป็นผู้ให้ ในวงเล็บแก่เพื่อนมนุษย์
ปิดวงเล็บ
ให้จงได้ เริ่มแต่พระสงฆ์ที่วัดขนขวายพัฒนาตนให้เป็นผู้สามารถให้ธรรมแก่ประชาชน สาม รู้ตระหนักถึงสถานะของชีวิตและชุมชน ท่ามกลางกระแสและสถานการณ์ที่ดำเนินไปรอบตัว คิดค้นและทำตนให้เป็นผู้มีดีที่จะให้แก่โลก ชีวิตและชุมชนเป็นจุดเริ่มต้นที่จะกู้สังคมไทยและบุญกิริยา คือการเดินหน้าจากจุดเริ่มนั้น ด้วยการดึงเอาศักยภาพของทุกคนออกมาร่วมกันสร้างสรรค์พัฒนาชีวิตและชุมชนของตน อย่าลืมเป็นอันขาดว่า บ้านหรือครอบครัวเป็นขุมกำลังและเป็นที่แสดงตัวของชีวิตและชุมชน ถ้าทุกบ้านอยู่กันดี ทุกครอบครัวอบอุ่นมีความสุข ทุกชีวิตก็สดชื่นงอกงาม และชุมชนก็มีพลังสร้างสรรค์ตัวเอง พร้อมกันนั้น วัดก็เป็นขุมอริยทรัพย์ที่ชีวิตและชุมชนจะไปขุดหา และรับแจกจ่ายความรู้และความดี ให้มีทุนธรรมทุนปัญญาที่จะมาเพิ่มกำลังในการพัฒนาตัวเอง ฉะนั้นเมื่ออยู่บ้านต้องไม่มองข้ามครอบครัว เมื่ออยู่ในชุมชนต้องไม่ลืมวัดของตัว ทุกคนจะต้องเอาใจใส่ดูแลครอบครัวให้อบอุ่นผาสุกและฟื้นฟูวัดในชุมชนของตัวให้เป็นแหล่งธรรมแหล่งปัญญาให้ได้ ถ้ายอมรับว่าชุมชนท้องถิ่นของเราร่วงโรยและอ่อนล้ามานาน อาจต้องการแรงหนุนและเสียงปลุก ก็อย่ามัวกล่อมกันอยู่ ใครให้แรงหนุนและส่งเสียงปลุกให้เขาลุกขึ้นมาสร้างตัวได้ ก็ไปช่วย จะเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ บุญอย่างแท้ที่เคยหล่อเลี้ยงชีวิตและชุมชนไทยในอดีตสืบมาแสนนาน ยังรอเวลาที่สังคมไทยจะรื้อฟื้นขึ้นมาชำระ ขัดเกลา จัดปรับรูปแบบให้เหมาะ และนำกลับมาใช้ชุบชูชีวิตและชุมชนขึ้นใหม่ เพื่อให้สังคมไทยมีกำลังที่จะลุกขึ้นเดินหน้าต่อไป